สวัสดีครับตอนนี้รายการพบพีฟอร์บูฮันเตอร์ว่า Just Football นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชนวันนะครับ ครับเจ้าท็อปสองตัวของเราคือ Nike Vapor 13 กับ Adidas X Ghost นะครับจุดหนึ่งนี่ก็จุดหนึ่งเหมือนกันครับ วันนี้เราจะไปลองกันครับว่าตัวไหนจะเร็วที่สุดเพราะมันเป็นสายสปีดเหมือนกันวันนี้ผมจะลองให้ดูครับไปดูกันเลย Nike นะครับ ใครที่เชียร์ X Ghosted กด1ครับไว้ใต้คอมเมนต์ใครเชียร์ Nike กด2ครับไว้ใต้คอมเมนต์ใครกดก็ขอให้ร่ำขอให้รวยด้วยครับ
One, two, three, come on!
พร้อมครับ
ตอนนี้นะฮะพบได้สตาร์ทตัวไปแล้วนะฮะ รอบที่หนึ่งครับ
รอบที่สองครับ พร้อม พบวิ่งเต็มแรงทุกเที่ยวครับไปลองเลย
รอบที่หนึ่งครับผม โอ้โห
1 hour later.
พร้อมครับ
ไปดู ฟัง
ไปเลยขอไปดูกันตอนวิ่งครับ ไป มาลองดู Nike Mercurial Vapor 13 กันนะครับว่า speed จะได้เท่าไหร่จริงครับไปดูกันเลยว่าจะได้กี่วิใครชอบ Nike Mercurial Vapor 13 นะครับ ให้กด2นะครับไว้ใต้คอมเมนต์ครับ ใครที่ผ่านเข้ามาดูก็กดด้วยนะครับ ผมครับไปดูกันเลยว่าจะได้กี่วิ ขอพักแป๊บหนึ่งครับท่านที่สองไปครับ จบแล้วนะครับ อันนี้คือรอบสุดท้ายของผมนะครับ รอบนี้พบว่าพบทำในไวอยู่นะครับ
ความรู้สึกในการใส่ของมันคืออะไร เป็นไงบ้าง
กระชับครับ speed ดีแล้วก็วิ่งดีครับ ออกตัวดีมาก
ซึ่งมันก็เป็นตัวท็อปทั้งคู่เนาะสำหรับน้องที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Nike หรือว่า Adidas ตัวท็อปใช่ไหมคะในส่วนตัวพบก็คือ Nike รู้สึกกระชับกว่าใช่ไหม
พอใส่แล้วชินครับ
ชินกว่า Adidas ใช่ไหมฮะ
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดดิ่งด้วย กดไลค์กดแค่ครั้งเดียวพอไม่ต้องกด2ครั้ง ไปดูกันเลย
แล้วถ้ากดสองครั้งมันจะเป็นยังไง
มันก็จะไม่มีไลค์เลย
<laughs> มีหน้าละไลไม่เยอะเลยแสดงว่าเขากดสองครั้งหรือว่าเขาไม่ได้กดวะ
ไม่น่าได้
เออขอบคุณมาก
กดให้ด้วยครับ จบก็จะเป็นของ Nike
Mercurial Vapor 13 โอ้ยมันไม่เคยจำชื่อรองเท้าได้สักคู่ไม่รู้ไม่ซื้อทำไมเอาโอเคพร้อม พร้อม